คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาแล้วนะคะ ตามคำสัญญาเลยนะคะ แนวทางลาวสตาร์งวดแรกของต้อมนะคะเพื่อนๆเราไปดูกันเลยนะคะ มีเลข2เลข3เลข1แล้วก็เลข8นะคะเพื่อนๆเด่นก็จะเป็น2กับ3นะคะ เลข2ก็จะมี20นะคะเพื่อนๆมี20 21 27นะคะ เลข3ก็จะมี32 38แล้วก็39นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆกันเลข8ค่ะ ก็จะมี80 84แล้วก็89นะคะ ส่วนเลขที่ต้อมชอบนะคะเพื่อนๆต้อมชอบ14 18แล้วก็19นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่ชอบเล่นเลขวิ่งกับเลขรูดนะคะ ก็วิ่งเลขเด่นไปเลยนะคะเพื่อนๆวิ่งเลข2รูดเลข3นะคะ ที่สำคัญทุกๆคลิปเลย เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกลับด้วยนะคะ อันนี้เป็นงวดแรกนะคะเพื่อนๆที่ต้อมให้หวยลาวสตาร์นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ไว้เลือกซื้อได้เลยค่ะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่อยากให้ต้อม ให้แนวทางหุ้นนะคะ ดาวโจนส์หุ้นนิเคอิก็คอมเมนต์บอกได้นะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนรวยๆเฮงๆปังๆนะคะ แตกทั้งหวยลาวสตาร์ทั้งฮานอยทั้งหวยมาเลเลยนะคะ เราจะปังๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย